หายดีกลับมาใช้ชีวิตปกติแล้ว เอสกันตพงศ์หายดีออกมาใช้ชีวิตกับครอบครัวแล้ว ต้องบอกเลยว่าเจอมรสุมชีวิตอย่างหนักเลยทีเดียวค่ะสำหรับครอบครัวเอสกันตพงศ์ที่ก่อนหน้านี้วูบหมดสติกระทันหัน หัวใจหยุดเต้น จนต้องมีการปั๊มหัวใจ และเข้ารักษาตัวในห้อง ICU เป็นเวลานาน กระทั่งมีปาฏิหาริย์ฟื้นขึ้นมาแล้วพ้นวิกฤต แต่ยังต้องดูแลรักษาตัวอย่างต่อเนื่องทำให้ต้องพักงานในวงการบันเทิงไปก่อนค่ะ ล่าสุดมีคลิปที่หนุ่มเอสออกมาเดินเล่นในที่สาธารณะ พร้อมหน้าครอบครัวได้แล้ว โดยคิตตี้ได้ออกมาโพสต์คลิปสามีกับลูกสาว ไปเดินช้อปปิ้งที่ห้างดัง พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า Our first family stroll in public ทั้งนี้คิตตี้ยังเผยถึงความรู้สึกสุดจะบรรยายกับโมเมนต์ที่เกิดขึ้นนี้ และยังขอบคุณทุกคนที่เชื่อมั่น และสนับสนุนพวกเราเสมอ ท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามค่ะ